มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งแซ่บๆมีกล้วยน้ำว้านำมีข้าวเหนียวนำมีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวนำพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องนะกินข้าวกินข้าวพี่น้องให้พี่น้องกินข้าวนำตั้งใจน้อให้พี่น้องกินข้าวนำเนาะกินข้าวกินข้าวพี่น้องกล้วยน้ำว้าตั้งใจกินข้าวเอียงไปเอียงมาอยู่พี่น้องเอ้ยกินข้าวอั่นแลงแกงหน่อไม้อั่นพ่อใหญ่อั่นนายร้อยเอามาส่งกินอันนี้เพิ่นเอากล้วยมาส่งนำซื้อกล้วยเพิ่นนั่นแต่ว่าแกงหน่อไม้เพิ่นให้มากินฟรีดอกพี่น้องแกงหน่อไม้เพิ่นให้มากินฟรีใส่ฟักทองอย่างดีพุ่นนี่เพิ่นให้มากินฟรีพี่น้องแซ่บอยู่พี่น้องเพิ่นให้มากินฟรีอันนี้ก็ข้าวต้มน้ำข้าวต้มเฮ็ดเป็นน้ำซุปกินข้าวแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวอร่อยอร่อยแกงหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดเคี่ยนเพิ่นใส่อั่นหมักอื้อนำหน่อไม้เคี่ยนพี่น้องหน่อไม้เคี่ยนเพิ่นใส่หมักอื้อพร้อมมันแกงแซ่บอยู่เพิ่นให้มากินเพิ่นให้มาสองถุงพู้นน่ะให้มาสองถุงเลย กินกับข้าวเหนียว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจอมขี้อ้อนเพิ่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 นขี้อ้อนมึงเพิ่นขี้อ้อนอืมให้อาหารกินได้ยังบ่กินอยู่อ้อน ขี้อ้อน เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็ก ไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวไปเดือนนี้ มีตำบักหุ่งนำมื้อนี้ตำบักหุ่งกับอั่นแกงหน่อไม้อันนี้อั่นข้าวต้มอะตักตอนไปเพิ่นแล้วบัดนี้น้ำมันหลายโพดก็เลยเอาเทไว้ถ้ากินนั่นเป็นน้ำซุปไปเลย น้ำมันหลายก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำซุปกินกับมันอันนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้กล้วยหวีหนึ่งเพิ่นหวีเท่าใดเนาะหวีสามสิบบ่กล้วยหวีละสามสิบพี่น้อง ก็เลยซื้อนำเพิ่นมาซื้อมาไว้ถ้ากินนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกเอาข้าวแลงมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อกินบ่บกจกบ่ลงมื้อนี้ประเด็นก็ไปอั่นบิ๊กซีมาหั้งบ่ได้ถ่ายฟ้าวไปฟ้าวมาไปซื้อนมให้หลานมื้ออื่นค่อยสิเอาไปส่งอยู่ตลาดนัดมื้อนี้เลยส่งบ่ทันโอ้